เอา ขอโทษค่ะเพื่อน อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว รักปลาใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยก็ต้องทานเมี่ยงปลา มีเส้นห่อด้วยผัก ห่อด้วยเส้นหมี่ เส้นขนมจีนก็ได้นะคะ ใครอยากทานเมี่ยงปลามาห่อเลยนะจ๊ะ ปลาจ้าปลา ดูสินี่จะเปิด เราเปิดออกมาแล้วก็ดูว่าปลาเรา ปืดเปิดเปิดเปิดปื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 ด ปลาจ้าปลา รักปลาทานปลาดูสิเปิดแล้วก็ห่อเลยค่ะ ปืดน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีแจ่วปลาร้ามี น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวาน Sweet and sour นะคะน้ำจิ้มปลา ปลาจ้าปลา ปลาเมี่ยงปลารักปลาทานปลาเพราะว่า ชอบเมี่ยงเพราะว่าเราได้ทานผักใช่ไหมคะ เราก็เอาผักมาห่อกับเส้นหมี่ นะคะรักปลาทานปลาเส้นหมี่ทำให้ นิดหน่อยนะคะทานผักเยอะๆเขาเรียก มีทำได้ ทุกอย่างนะคะเมี่ยงปลาเมี่ยงผักเมี่ยงไก่เมี่ยง ปลาส่วนมากคนชอบเมี่ยงปลาเมี่ยงกุ้ง รักปลาทานปลานะคะ ดูสิ เสร็จแล้วค่ะ ตอนเช้าอันนี้วิวีย่างเพิ่งเสร็จอุ้ย25 นาทีปลาดูสิ ทำให้ปลาอุ้ยหวาน จองตาปลาจองหัวจองหางจองคางตลอดตัวน้ำลายหกแล้วพะนะ รักปลาทานปลาสุขภาพดีด้วยปลาค่ะ นะคะ อย่าไปทานลิงนะคะ ลิงอยู่บนต้นไม้นะลิงอ่ะ โอ้ยผู้ใดสิไปเอาเนาะ ฉันไม่อยากไม่มีอนาคต รักลิงจะไปทานลิงเหรอลิงชอบร้องเพลงพรจ้าพร <laughs> แซะลิงต้นไม้ บูโดบูโด โอ้ยข่อยบ่เอาดอกข่อยยานข่อยได้ไปอยู่บนต้นไม้ ลิงสวีวีวี เขาสวีวีวีนะคะ แหมเราจะลงไปในช่องก็ไม่ได้ บอกว่าสวีวีวีก็มาโว้ยอัน ลิงผู้โดสวีวีวีขนาดเมียเขายังทิ้งเลย น้องพรจ๋าพรก็อย่าไป อินนะคะ ไปเป็นแอดมินช่องดีๆ อย่าไปเป็นแอดมินช่องไอ้ลิงพูโดภาคใต้นะจ๊ะ ฝากให้คิดจ้ะ